ส่วนนี้เป็น ลักษณะท่าทางน่าจะเป็นไผ่เลี้ยง สร้างไผ่ บางคนก็ว่า ไผ่เลี้ยงหวาน งัดเง่ามาปลูก อันนี้ แตกยอดแล้ว ส่วนนี้ยัง อันนี้แหละ ปิมปิม อันนี้ยัง อันนี้ ไปถามเจ้าของเขาบอกว่าเป็นไผ่มันหมู ผมก็เลยลองเอาเง่ามาปลูกดู นี่เป็นมะม่วง สามฤดูมะม่วงเบา ส่วนเห็นไกลๆนะ เป็นไผ่สางมนนะครับ